หลังจากที่หลีกเลี่ยงเรื่องส้วมของจีนมานานนะคะ รอบนี้ต้องมาแล้วจริงๆค่ะ เราเดินทางมาประเทศจีนนะคะ ด้วยสายการบิน China Southern Airlines ต้องบอกก่อนว่าสายการบินนี้นะคะ ให้บริการดี แต่การ landing และ take off ของจีนเนี่ย เราจะต้องปิดหน้าต่างให้สนิท แง้มดูก็ไม่ได้นะคะ ไม่งั้นตำรวจบนเครื่องจะมาเตือนค่ะ ส่วนการอยู่อาศัยของคนจีนนะคะ เขานิยมอยู่บนคอนโดกันแบบนี้ค่ะ จะเป็นคอนโดแท่งเนี่ยเยอะมาก ถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็จะเจอแถบที่เป็นชนบท วัฒนธรรมจะคล้ายๆกับเกาหลีค่ะ มาคราวนี้นะคะ เราพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าห้องน้ำมากๆเลย เข้าเฉพาะที่สนามบินแล้วก็ที่โรงแรมค่ะ เพราะว่าส้วมแบบยองของเขาอะคือแบบต้นขาต้องแข็งแรงมากจริงๆ อาหารเช้านะคะก็จะเป็นทางทีมงานเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ให้
面慢一点哦，
对，面给它慢一点，
能送钱？
这两个快的。
啊，那粉哦。
啊，对。
เอางับเลย ลูกชิ้นอะไรนะ
ชิ้นบ้าเนี่ย อร่อยจริงๆ
ตอนนี้อยู่ที่เมืองกวางกวา มณฑลหนานหนิงนะคะ ข้างๆที่พักก็จะเป็นเลคจูหลิงค่ะ
เดี๋ยวก็กินอีก
จุยหลงบิด วันนี้ไกด์พาเราเข้าไปในตัวเมืองค่ะ เดี๋ยวจะไปในส่วนของตลาดแล้วก็ห้างสรรพสินค้าไปซื้อของมาตุนให้เด็กๆค่ะ
นี่คงเป็นดาราดังด้วยนะ
นี้เราก็ออกมาที่หน้าห้างนะคะ ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดขายอาหารค่ะ เห็นว่าแบบมอไซค์เยอะมาก บนถนนของจีนเนี่ยโดนครอบครอง3เลนเนี่ยก็คือมอไซค์หมดเลยนะคะ